จักรวรรดิญี่ปุ่นเมืองโตเกียว พฤศจิกายนปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากสงครามโบชินและการปฏิวัติเมจิ เพื่อยึดอำนาจจากรัฐบาลโชกุนโทกุงาวะที่ปกครองญี่ปุ่นมากว่า สองร้อย ปี สุดท้ายอำนาจก็ถูกคืนสู่จักรพรรดิญี่ปุ่น และทำให้ญี่ปุ่นกลับเข้าสู่ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อีกครั้ง และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นบทสรุปของจักรวรรดิญี่ปุ่น ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ต่อมาจักรวรรดิญี่ปุ่นก็ได้เริ่มค้าขายกับชาติในยุโรป โดยเฉพาะชาวดัช เพื่อที่จะทำให้ประเทศของตนเองนั้นพัฒนาได้ทันโลกตะวันตก เอาล่ะข้าว่าตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่เราจะขยายอิทธิพลประเทศของเราให้กว้างไกลออกไปจากเกาะหลักอะนะ อืม ข้าเห็นด้วยกับท่านเรื่องนั้นนะ เอ่อ แล้วตัวท่านเองคิดจะยกทัพไปบุกประเทศไหนล่ะ ก็ประเทศที่อยู่คู่เป็นเพื่อนกับเรามาช้านาน จีนไง ทำให้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ จักรวรรดิญี่ปุ่นก็ได้ยกทัพรุกรานเกาหลี ซึ่งเป็นประเทศในอาณาของจีน และจับตัวพระเจ้าโกจง กษัตริย์ของเกาหลีเป็นตัวประกัน เหตุการณ์นี้ทำให้ฝ่ายจีนไม่สามารถยอมรับได้ จึงได้ประกาศสงครามกับจักรวรรดิญี่ปุ่น แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้อย่างยับเยินที่คาบสมุทรเหลียวตง จนสุดท้ายก็ต้องยอมลงนามในสนธิสัญญาของทางฝ่ายญี่ปุ่น และยกเกาะไต้หวันกับพื้นที่ในคาบสมุทรเหลียวตงให้กับทางจักรวรรดิญี่ปุ่น ทว่าหลังจากสงครามก็มีชาติยุโรปสามชาติได้แก่รัสเซีย เยอรมัน และอังกฤษกดดันให้ญี่ปุ่นถอนกำลังออกจากคาบสมุทรเหลียวตง ก่อนที่หลังจากนั้นไม่นาน รัสเซียจะทำการหักเหลี่ยมญี่ปุ่นและเข้ายึดดินแดนในคาบสมุทรเหลียวตง และสร้างฐานทัพเรือชื่อว่าพอร์ตอาเธอร์ เฮ้ย พวกยุโรปนี่จะบังอาจมากไปแล้ว อย่างนี้มันต้องสั่งสอนกันสักหน่อยแล้วนะเนี่ย แล้วท่านจะทำยังไงล่ะครับ ข้าจะยกทัพบุกเกาหลีและขึ้นเหนือต่อเพื่อยึดครองแมนจูเรียล่ะนะ นั่นหมายความว่าเราจะต้องรบกับพวกรัสเซียสินะท่าน ก็ให้พวกมันรู้ไปเลยสิว่าโลกตะวันออกไม่ได้กระจอกอย่างที่พวกมันคิดหรอกนะ ทำให้ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่ จักรวรรดิญี่ปุ่นก็เข้ารุกรานเกาหลีอีกครั้ง และทำสงครามกับรัสเซีย และสามารถเข้าถล่มพอร์ตอาเธอร์ได้อย่างยับเยิน ฮ่าฮ่าฮ่า ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครนะเนี่ย ฮ่าฮ่า ใช่แล้วครับท่าน ตั้งแต่นี้พวกยุโรปคงเริ่มกลัวเราแล้วล่ะ ทีนี้ก็ไม่มีใครสามารถหยุดพวกเราให้ยึดแมนจูเรียได้แล้ว ผ่านไปสิบปีหลังจากสงครามรัสเซียญี่ปุ่น ในทวีปยุโรปก็ได้เกิดความขัดแย้งจนลามกลายเป็นมหาสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดยในสงครามครั้งนี้ญี่ปุ่นก็ได้เข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตรกับอังกฤษและฝรั่งเศส เพื่อที่จะได้มีข้ออ้างในการบุกยึดอาณานิคมของจักรวรรดิเยอรมันในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ทว่าหลังจากที่สงครามนั้นได้จบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ซึ่งก็ได้มีการมาประชุมของเหล่าประเทศผู้ชนะสงคราม เพื่อจัดระเบียบโลก โดยที่หนึ่งในนั้นก็คือจักรวรรดิญี่ปุ่น แต่สุดท้ายสนธิสัญญาความเสมอภาคของญี่ปุ่นก็ถูกตีตกไปและกลายเป็นสนธิสัญญาเพื่อเอาเปรียบเยอรมันแทน แม้สงครามโลกนั้นจะสิ้นสุด แต่ความพยายามของญี่ปุ่นยังไม่สูญสิ้น ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ญี่ปุ่นได้ทำการเข้ารุกรานแมนจูเรีย และตั้งเป็นรัฐหุ่นเชิดของตนเอง แต่ทว่าจักรวรรดิญี่ปุ่นก็ยังไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ญี่ปุ่นก็ได้ใช้ข้ออ้างในการรุกรานประเทศจีน และในสงครามครั้งนี้นั้น ญี่ปุ่นก็สามารถเข้ายึดเมืองหลวงของจีนได้ จนนำไปสู่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในเมืองนานกิง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ชาวจีนนั้นยังจดจำมาจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ยุโรปก็ได้เกิดความขัดแย้งกันอีกครั้งระหว่างฝ่ายอักษะและฝ่ายสัมพันธมิตร จนสุดท้ายมันก็ลามปามกลายเป็นสงครามโลกอีกครั้งหนึ่ง และในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ฝรั่งเศสก็ตกกลายเป็นของเยอรมนี และเริ่มสูญเสียอำนาจในอาณานิคม ทำให้ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ญี่ปุ่นก็ฉวยโอกาสนี้ในการบุกยึดครองอินโดจีนจากฝรั่งเศส การกระทำของญี่ปุ่นที่ผ่านมาในรอบ สิบ ปีนั้น ทำให้อเมริกาไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงได้ทำการหยุดส่งน้ำมันแล้วเริ่มมาตรการคว่ำบาตรคว่ำจานคว่ำถ้วยญี่ปุ่น และกดดันให้ญี่ปุ่นถอนทหารออกจากจีน อืม ตอนนี้เรามีอยู่สองทางเลือกงั้นสินะ ใช่แล้วครับท่าน ทางเลือกแรกก็จะเป็นการทำลายทุกอย่างที่เราเคยทำมา ทางเลือกที่สองเราก็ต้องทำสงครามกับสหรัฐอเมริกานะเนี่ย การตัดสินใจครั้งนี้มันเสี่ยงมากเลยนะ แต่ในเมื่อเราคือจักรวรรดิญี่ปุ่น เราไม่เคยมีทางเลือกอยู่แล้วแหละ ค่ำมืดของวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ฝูงบินญี่ปุ่นหลายร้อยลำได้มุ่งหน้าไปที่ฐานทัพเรือของอเมริกาที่มีชื่อว่า เพิร์ลฮาร์เบอร์ การโจมตีของญี่ปุ่นในครั้งนั้นทำให้มีชาวอเมริกันเสียชีวิตประมาณ สามพัน คน ไม่นานหลังจากนั้นสหรัฐอเมริกาก็ประกาศสงครามกับจักรวรรดิญี่ปุ่นและเข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตร ส่วนฝ่ายญี่ปุ่นก็เข้าร่วมกับฝ่ายอักษะ
A state of war has existed between the United States and the Japanese Empire.
หลังจากการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ จักรวรรดิญี่ปุ่นก็ได้เริ่มทำการรุกรานประเทศต่างๆในเอเชีย เริ่มจากประเทศไทยในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ทางรัฐบาลไทยก็ขอเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น และยอมให้ญี่ปุ่นนั้นสามารถเดินผ่านได้ จากนั้นก็อาณานิคมของอังกฤษในมาลายูและพม่า ต่อด้วยฟิลิปปินส์ของสหรัฐอเมริกา และดัชอีสต์อินเดียของเนเธอร์แลนด์ ต่อมาญี่ปุ่นก็ได้วางแผนที่จะโจมตีแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐอเมริกา โดยจะทำการบุกยึดเกาะมิดเวย์ของสหรัฐเพื่อจะใช้เป็นฐานในการโจมตี ทว่าในสมรภูมิที่เกาะมิดเวย์นั้น ฝ่ายญี่ปุ่นก็เป็นฝ่ายที่พบกับความสูญเสียและความพ่ายแพ้อย่างราบคาบ และเหตุการณ์นี้จะทำให้จักรวรรดิญี่ปุ่นไม่สามารถทำการบุกโจมตีสหรัฐอเมริกาได้อีกเลย ภายหลังจากสมรภูมิที่เกาะมิดเวย์ จักรวรรดิญี่ปุ่นก็เริ่มโดนรุกกลับจากทางฝ่ายสหรัฐอเมริกา เริ่มจากกัวดาคาแนลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เกาะไซปันปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เกาะอิโวจิมะปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ส่วนการตอบโต้ของทางฝ่ายจักรวรรดิญี่ปุ่นเองนั้นก็เริ่มรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ มีการใช้ยุทธวิธีแบบคามิคาเซ่เพื่อทำความเสียหายฝ่ายอเมริกาให้ได้มากที่สุด ทว่าแม้จักรวรรดิญี่ปุ่นจะพยายามมากสักเพียงไหน สุดท้ายก็ต้องสูญเสียเกาะฟิลิปปินส์และเกาะโอกินาวา ซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ใกล้แผ่นดินใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นให้กับอเมริกาในกลางเดือนมิถุนายนปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และทำให้ฝ่ายอเมริกาสามารถเข้าไปทิ้งระเบิดในญี่ปุ่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ขณะนี้ญี่ปุ่นกำลังต่อสู้กับทั้งโลกอย่างโดดเดี่ยว เพราะชาติฝ่ายอักษะในยุโรปได้พ่ายแพ้หมดสิ้นแล้ว แต่ทว่าก่อนที่จะเกิดศึกสุดท้ายเพื่อบุกยึดครองเกาะหลักของญี่ปุ่นในชื่อปฏิบัติการดาวฟอล ทางฝ่ายสหรัฐอเมริกาก็สามารถคิดค้นอาวุธชนิดใหม่ได้ที่มีชื่อว่าระเบิดปรมาณู จึงได้ทำการทิ้งระเบิดสองลูกที่เมืองฮิโรชิมาและเมืองนางาซากิ เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตนับแสนรายในระยะเวลาไม่ถึงสิบวัน ทำให้ทางญี่ปุ่นนั้นต้องประกาศยอมแพ้ต่อทางสหรัฐอเมริกาอย่างไม่มีเงื่อนไขในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และต้องถอนทหารออกจากดินแดนทั้งหมดที่ตนเองนั้นเคยเข้าไปรุกราน แล้วก็กลายเป็นเมืองขึ้นของอเมริกา จากนั้นก็ถูกปลดปล่อยเป็นอิสระในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อย สี่สิบเจ็ด แต่ก็ถูกเปลี่ยนระบบการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และนี่ก็คือบทสรุปของจักรวรรดิญี่ปุ่น เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับ แล้วก็ขออภัยนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ผมช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้าไปหน่อยนะครับ แต่ผมบอกเลยนะ คลิปนี้เนี่ยผมใช้เวลาทำเนี่ยนานมากๆนะครับ เกือบจะหนึ่งอาทิตย์กันเลยทีเดียวนะ ก็หากผมนั้นห่างหายไปนานก็นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ที่อาจจะไม่ได้ลงคลิปหรืออะไรนะครับ ก็อยากให้รู้ไว้นะครับว่าทุกสิ่งที่ผมทำเนี่ย ผมมีเหตุผลของผมนะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย